มาแล้วมาแล้วหวยแมงปอของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์โกยบ้านไร่ผีน้อยให้โชค สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพอกับแอดมินในรอบบ่ายเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอ แนวทางหวยแมงปอเนาะจ้ะ ชุดสรุปหวยแมงปอต่อด้วยแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะตบท้ายด้วยแนวทางของผีน้อยให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหวยแมงปอกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 พฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ14เด้อพี่น้องเด้อหวยแมงปอให้เข้า2ตัวล่าง14จ้ะ เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่1ธันวาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแมงปอเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ ชุด 3 ตัวบนเพิ่นให้905 915 805 804 803 และ 814จ้ะชุด 3 ตัวเน้นให้ไปที่905 805 804 และ 803เด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุด 3 ตัวบนเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวบนล่างให้ไปที่05 04 03 08 14 15 58 48 และ 49จ้าจุด 2 ตัวเน้นให้ไปที่05 04 03 14 และ 49เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแมงปอนจ้ะซึ่งของแท้สิลงให้ทุกวันที่10กับวันที่25ของทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับของแท้เนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันที่ ชุดสรุปพิเศษหวยแมงปอกันต่อจ้ะรัฐบาลไทย1ธันวาคม 2566งวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นไปที่หลัก4หลัก0แล้วก็หลัก5เด้อพี่น้องเด้อเด่น405จ้ะฟันไปที่หลัก0ชุด2ตัวให้ไปที่03 04 05 14 94ต่อด้วยชุด3โต905 805 804โตฟันเน้น3โตเม็ดเดียว805ชุด2โต05และ94เด้อพี่น้องเด้อฟันเน้นๆ805 05และ94เด่น405ฟัน0จ้าพอได้เป็นสายวิ่งสายรุดมากก็จัดไปเด้อจ้ะพี่น้องหลักศูนย์จ้ะ ชุดสรุปพิเศษหวยแมงปอจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของ อาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566เนาะจ้ะ ชุด2ตัวบนเนาะจ้ะให้ตัวเด่นไปที่3กับ7จ้ะเด่น3กับ7ชุด2ตัว30 31 37 38 07 17 47และ08จ้ะวงให้เน้นๆ2ตัวบน30 38 07และ17จ้าชุด3ตัว517 130และ730เด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุด3ตัวบน2ตัวบนแมงปอเนาะจ้ะเด่น3กับ7จ้ะ ต่อด้วยชุด2ตัวล่างเนาะจ้ะให้เด่นล่างไปที่0กับ8เด่นล่าง0กับ8เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวที่ให้ก็คือ02 03 06 60 80 82 83และ86จ้ะวงให้เน้นๆ06 60 83 86เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่จ้า ไว้เบิ่งต่อกันที่แนวทางของผีน้อยให้โชคเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนก็ให้เข้า2ตัวล่างตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ14เด้อพี่น้องเด้อผีน้อยให้โชคเข้า2ตัวล่าง14เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่1ธันวาคม2566กันต่อเด้อจ้ะชุด3โตให้ไปที่138กับ486จ้ะ138และ486 2โต08 63และ33 2โต08 63และ33มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางผีน้อยให้โชคเช่นเดียวกันเนาะจ้ะ1ธันวาคม2566ชุด3โต860และ923จ้ะ860และ923ต่อด้วยแนวทางชุด2โตให้ไปที่95 86และ23จ้ะ95 86และ23แนวทางผีน้อยให้โชคเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะเพราะว่าสิเป็นแนวทางของหวยแมงปอนะจ้ะซึ่งก็ให้ข่าว2ตัวล่างเช่นเดียวกันกับผีน้อยนะพี่น้องแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อหวยแมงปออาจารย์โกยบ้านไร่ผีน้อยให้โชค ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคได้พี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า